สวัสดีครับ ในวิดีโอแรกของซีรีส์นี้เราจะมาคุยกันท่า deadlift นะครับ compound exercise หรือแปลเป็นภาษาไทย แปลเป็นการออกกำลังกายแบบผสมนะครับ เป็นท่าที่เราเล่นหลาย ๆ กล้ามกลุ่มทีเดียวนะครับ deadlift อ่ะมันเป็นท่าที่ผมชอบ เพราะว่ามันได้เล่นไม่ใช่แค่กล้ามขานะครับ ส่วนมากมันเล่น glute hamstring กับ hamstring เป็นกล้ามขาของเราข้างหลัง แล้ว glute มันเป็นกล้ามของก้นของเรา แต่ว่าท่า deadlift มันคุ้มที่สุดนะครับ เพราะมันได้เล่น
กล้าม upper back ของเรา
ถ้าเกิดเธอเป็นคนที่ไม่เคยทำ deadlift มาก่อน หรือเคยทำมาก่อนแล้ว แต่ว่ารู้สึกปวดหลังตอนทำผมแนะนำให้ดูวิดีโอนี้ให้จบนะครับ เราจะมาคุยกันฟอร์มถูกต้องวิธีที่ไม่ควรยกแล้ว set up ยังไงครับ
Barbell set up มันควรจะอยู่ข้างบน mid foot นะครับ หรือเท้ากลางข้างบนเชือกของรองเท้าผ้าใบกำลังดีนะครับ ให้ shin ของขาเรา shin ภาษาไทยไม่แน่ใจพูดยังไง แต่มันควรจะนิดเดียวนะครับ มันควรจะชิดกับบาร์ช่วง set up ความกว้างของขาเราไม่ควรจะกว้างเกินนะครับ เพราะว่าดูในคลิปนี้ถ้าเกิดมันกว้างไปอ่ะมันจะชนแขนเราแล้วเราจะยกขึ้นกับลงไม่ถนัดนะครับ ความกว้างกับขาเราน่าจะเท่ากับสะโพกนะครับ หรือเท่ากับเอวของเรากำลังดี จับบาร์ให้แน่น ๆ แล้วอย่าให้เข่าของเราชนนะครับ ยิ่งพอเราหักเข่าอ่ะมันจะยกบาร์ไม่ถนัด แล้วตอนนี้เราจะมาดูวิธีที่ผิดนะครับ ที่ไม่ควรจะยกบาร์เบลอย่างยิ่ง สิ่งแรกก็คือในคลิปนี้นะครับ ผม set up ไม่ได้ถูกต้อง บาร์มันห่างเกินกับเท้าเรา จริง ๆ บาร์มันอยู่ข้างหน้าเท้าโป้งของเรานะครับ แล้วก็หลังผมงอ แล้วผมไม่ได้ใช้กล้ามขาดันน้ำหนักขึ้นมาเลย ผมใช้แต่ lower back ของเรา ถ้าทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ guarantee มันจะปวดหลัง long term ถ้ามองจากมุมนี้ โชว์ให้เห็นเลยนะครับ คิดว่าน่าจะเห็นได้นะ ข้างหลัง plate 20 โลนั้น บาร์มันอยู่ห่างเกินกับเข่าของเรา อีกอย่างนึงที่ผิดนะครับก็คือถ้าเกิดใช้แขนยกมากกว่าขา อย่างคลิปนี้ที่มองให้เห็นผมใช้ข้อศอกหักข้อศอกแล้วคล้ายๆเหมือน jerk ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ hyper extend หลังอ่ะหลังมันงอเกินนะครับ มันควรจะยืนตรงๆ แต่มันไม่ควรจะหลังงอขนาดนั้นนะครับ มันเหมือนใช้ jerk ใช้แขนเราดึงขึ้นมา แล้วเราไม่ควรทำอย่างนี้ครับ ไม่นั้นจะปวดหลัง โอเคครับ ตอนนี้เราจะดูฟอร์มถูกต้องนะครับ บาร์มันควรจะอยู่ข้างบน mid foot จับบาร์ให้แน่น ๆ ผมกำลังเกร็งกล้ามหลังของเรา shoulder back นะครับ คลิปนี้มองอีกทีสิ shoulder back ให้แน่น ๆ ใน upper body ของเรา แน่น ๆ ที่สุดนะครับ แล้วก็ผมเกร็งกล้ามในหลังกับขาของเรา ใช้กล้ามของขาเราเอาน้ำหนักขึ้นนะครับ พยายามอย่าคิดในหัวว่าแบบเราดึงน้ำหนักขึ้นใช้แขน เราพยายามคิดเหมือนเราพยายามใช้เท้าเราดันใส่พื้นนะครับ พอคิดอย่างนั้นได้อะเราจะทำ mind muscle connection ให้ถูกต้อง แล้วตอนนี้เห็นไหมฟอร์มของผมถูกต้องครับ หลัง shoulder ข้างหลัง หลังตรงๆ แล้วกล้ามเกร็งไปหมดนะครับ ยืนตรงๆ stand up straight สะโพกดันไปข้างหน้านะครับ อกออกมา แต่ว่าไม่ต้องหลังงอมากไปเหมือนที่ดูในคลิปเมื่อก่อนนะครับ เอาอีกทีสิ หายใจออกช่วงขึ้น แล้วก็ลงเอาบาร์ชิดกับเข่านะครับ ช่วงลงทุกครั้งเลย บอกตรงๆถ้าเกิดใครทำ deadlift แล้วรู้สึกทำยังไม่ค่อยถนัดนะครับ ผมแนะนำมันมีวิธีอื่นให้ทำก็คือมันฝึก pelvic tilt นะครับ ภาษาไทยไม่ค่อยแน่ใจเรียกยังไง แต่ว่าไอ้ท่านี้อ่ะมันจะฝึกให้เราหักสะโพกของเรา chest ออกมา shoulder หลัง นี่ผมทำให้ดูผมใช้ kettlebell นะครับ ขึ้นกับลง เริ่มต้น kettlebell สูงกว่านี้นิดหน่อย เพราะว่าบางคนถ้าเกิดไม่เคยทำ deadlift มาก่อนอาจจะไม่ชินว่าต้องเอามือหรือน้ำหนักลงถูกพื้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยกให้มันสูงขึ้นนิดหน่อย แล้วก็ฝึกให้มองตัวเองในกระจก ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมองจนถึงหลังเราตรง 100%นะครับ แค่เป็นวิดีโอสั้นๆ คราวนี้นะครับ หวังว่าทุกท่านที่ดูรู้สึกว่ามีประโยชน์ ลองทำ deadlift ดูนะครับ แล้วถ้าเกิดมีคำถามอะไรถามในคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวผมยินดีตอบคำถามอะไรที่ไม่ค่อยแน่ใจ ขอบคุณมากที่ดูวิดีโอนี้ครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันสำหรับซีรีส์ที่ 2